อ๋อสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เจมส์ก็นั่งอยู่นี่ห้องซ้อมนะครับผมก็วันนี้อยากจะเชิญชวนนะครับ พี่ๆทุกคนนะครับ หรือว่าเป็นคนที่อยากดูคอนเสิร์ตนะก็มาดูคอนเสิร์ตเจมส์กันนะครับ เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่ 4 นะครับผมชื่อว่า 19 Years Old กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับ ในคอนเสิร์ตนี้เนี่ยก็จะเล่าถึงเรื่องความเป็นมาของเจมส์นะผมตั้งแต่เด็กเลยจนโตถึงอายุ 19 ปีนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศร้า เรื่องความดีใจที่สุด เรื่องทุกข์หรือว่าเรื่องต่างๆเนี่ยจะถูกเอามาปั่นรวมกันในมินิคอนนี้เลยนะครับผมจะเกี่ยวกับตัวเจมส์ทั้งหมดเลย แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้เนี่ยจะมอบให้กับบ้านชัยพฤกษ์นะครับผมเป็นการมอบโอกาสส่งต่อนะครับส่งต่อโอกาสให้กับคนต่อไปนะครับส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆเป็นการทำความดีนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกมาฟังเรื่องราวความเป็นมาของเจมส์ว่าจะสนุกแค่ไหนจะฮาแค่ไหนหรือว่าจะเศร้ายังไงนะครับผมแล้วก็อยากจะให้มาฟังเพลงเพราะๆกัน แล้วก็มาร่วมทำบุญส่งต่อบุญด้วยกันนะครับ